ผมชื่อพงษ์ธวัทน์ ก้าวสัมพันธ์นะครับ ปัจจุบันอายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ เป็นกรรมการบริหาร บริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับ แล้วก็เป็นกรรมการบริหารบริษัทในเครือของศรีกรุงอีกหลายบริษัท ผมเข้าสู่ธุรกิจนี้เนี่ย ต้องพูดว่าบังเอิญนะครับ เพราะว่าผมแต่งงานกับคุณนวพรที่เป็นลูกสาวของคุณศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ ก็เลยได้เข้ามาสู่ธุรกิจนายหน้าประกันภัย ในส่วนของบริษัทก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เรามีทีมงานขายที่เยอะแยะมากมายขนาดนี้ยอดขายของเราเนี่ยครับเติบโตขึ้นจากหลักร้อยล้านมาเป็นพันล้าน จนณปัจจุบันนะครับ ปีล่าสุดเรามียอดขายสูงถึง สามพันแปดร้อย ล้านนะครับ ผมก็เชื่อว่าโดยแนวโน้มของธุรกิจซึ่งเติบโตอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้เราสามารถจะเป็นนายหน้าที่มียอดขายแตะหมื่นล้านได้ในอีกสักสิบปีครับ จุดแข็งของบริษัทศรีกรุงเนี่ยผมว่าเราได้ออกแบบหลายๆอย่างนะครับ เพื่อตอบสนองนายหน้า ไม่ใช่แค่เพียงแต่ในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล แต่ตัวเราเองเนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบสอง สาขานะครับ สามสิบแปด สาขาเนี่ยอยู่ในต่างจังหวัดในทุกภาคของประเทศ บริษัทเองเราได้เตรียมเครื่องมือ ที่จะให้ตัวแทนแบบ face to face เนี่ยได้ทำงาน และบริษัทก็ยังได้เตรียมเครื่องมือสำหรับการทำงานแบบออนไลน์ให้ด้วย ทุกๆอย่างเนี่ยเราเตรียมให้ทุกท่านหมดนะครับ และผมว่าคิดว่ามากกว่าที่บริษัทโบรกเกอร์หรือนายหน้าทั่วไปเตรียมให้ท่านด้วยครับ ก็บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์เองนะครับ เราไม่เคยหยุดการพัฒนานะครับ เราขยายสาขามาเป็น สี่สิบสอง สาขาเนี่ยเราไม่ได้ทำภายในปีเดียว หรือทำภายในวันเดียวนะครับ แต่ว่าเราเพิ่มกิจการสาขาเนี่ยปีละประมาณ สามถึงสี่ สาขา นะครับ เราไม่เคยเพิ่มทุนครับ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีทุนนะครับ แต่เรามีกำไรสะสมทุกปีที่เอามาใช้ในการขยายกิจการของตัวเรา บริษัทเองเนี่ยไม่เป็นหนี้ธนาคารนะครับ เราทำทุกอย่างด้วยการอาศัยกระแสเงินสดและเงินที่เรามีอยู่ในการทำงานนะครับ นั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงสามารถมองภาพอนาคตไปได้ไกล โดยปราศจากภาระความกังวลในเรื่องของดอกเบี้ยที่ต้องกู้จากธนาคารนะครับ นายหน้าที่จะทำงานในยุคนี้นะครับ ผมว่าเราจะต้องพร้อมมากกว่าเดิม เพราะว่าลูกค้าเนี่ย ผมว่าสมัยนี้นะครับเสิร์ชข้อมูลความรู้เรื่องสินค้าที่จะซื้อเนี่ย เต็มไปหมดแล้วครับ อย่างเรารับสายลูกค้าเนี่ยเรารู้ได้เลยนะครับว่าลูกค้าเนี่ย รู้มากขึ้น เข้าใจมากขึ้น เข้าใจผลิตภัณฑ์ประกันมากขึ้น ผมอยากจะเชิญชวนนะครับให้นายหน้าที่ทำงานกับศรีกรุงนะครับ ซึ่งบางส่วนเนี่ยถนัดแต่งานประกันรถยนต์อย่างเดียว ให้พร้อมเตรียมตัวแล้วก็เปิดใจ ในการทำธุรกิจประกันสุขภาพ ประกันชีวิตมากขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าสองธุรกิจนี้ประกันสุขภาพและประกันชีวิตจะเข้ามานะครับไม่ใช่แทนที่นะครับแต่เข้ามาเสริมเติมมากกว่า เรามี portfolio ขนาดใหญ่นะครับธุรกิจประกันภัยเนี่ยอยู่เพียงแค่ สองแสนล้านธุรกิจประกันชีวิตอีก หกแสนล้านนะครับสองอันเนี่ยรวมถึง แปดแสนล้านให้เรานายหน้าประกันภัยและประกันชีวิตเข้าไปทำงานนะครับ ในมุมมองของผมนะครับศรีกรุงโบรกเกอร์ในอีกห้าปีข้างหน้า ผมเชื่อว่า ผมน่าจะสามารถทำให้บริษัทเนี่ยเปิดสาขาได้ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด แล้วก็บางจังหวัดคงมีมากกว่าหนึ่งสาขา ก็ อาชีพนายหน้าประกันวินาศภัยเนี่ย ไม่มีผลกระทบมากมายนักณปัจจุบันนะครับสำหรับสถานการณ์โควิด นะครับแต่เราอาจจะเห็นคนที่ประกอบอาชีพอื่น มีผลกระทบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจสายการบิน ธุรกิจอื่นๆนะครับหลายธุรกิจมากที่มีมีปัญหา ผมกลับเชื่อว่าจะทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยมองเห็นอาชีพนายหน้าประกันวินาศภัยเนี่ย เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับในอาชีพที่เขามองหาเราน่าจะเห็นตัวอย่างกัปตัน มาขับรถส่งแกร็บผมก็มองไม่ออกว่าทำไมกัปตันเนี่ยไปทำอาชีพขับรถส่งแกร็บได้ณอดีตปัจจุบันเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกฉะนั้นก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่เราจะเริ่มมีกัปตันมีแอร์โฮสเตสที่มาประกอบอาชีพนายหน้าประกันวินาศภัยกับศรีกรุงผมเชื่อว่ามากกว่านั้นอีกครับเราคาดหวังว่าจะมีนายหน้าประกอบอาชีพของเรามากกว่า หนึ่งแสน คนในทุกระดับทุกขั้นของอาชีพเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอาชีพของเราเนี่ยเป็นอาชีพที่จะสามารถสร้างต่อและก็ขยายให้กว้างไกลมากกว่าเดิมอีกครับ